ครูหมอนอิงโพสต์ขอโทษพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะดูแลน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ดีพออย่างที่พูดเอาไว้ หลายๆคนตกใจว่าเป็นอย่างที่ต้องออกมาโพสต์ขอโทษในประเด็นนี้ พ่อสิทราบกันอยู่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะวันที่สี่กันยาทางน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็นพ่อโจแม่นุชซ้อนุชนั่นเองหรือว่าจะเป็นทาง พ่อเอกแล้วก็ทางพี่ออมแอมหรือหลายๆท่านนะคะพี่เขตอะไรแบบนี้ก็ พี่เข้มนะคะก็ได้มีการไปที่ญี่ปุ่นนะคะเมืองโตเกียวนะคะอยู่ที่นาริตะโตเกียวนั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นการบินไปเพื่อที่จะทัวร์คอนเสิร์ตในวันที่สี่นะคะถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนน่าจะมาถึงประเทศไทยเราวันที่สิบเอ็ด สิบสองค่ะพี่น้องเป็นการทัวร์ประมาณเออหลายมือเติบนะคะเกือบ เกือบอาทิตย์สองอาทิตย์ใดนะคะที่ได้ไปแล้วคนก็ตั้งคำถามนะคะเพราะว่าในมื้อนี้ก็ได้มีการไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะทางน้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทางไปถึงญี่ปุ่นแล้วในประมาณช่วงค่ำที่ผ่านมาและบัดที่นี่ ออกมาขอโทษในประเด็นนี้สำหรับคู่หมอนอิงนะคะซึ่งคู่หมอนอิงเป็นผู้ติดตามที่ใกล้ชิดน้องอุ๋งอิงมากๆนะคะหรือว่าพี่หมอนอิงนั่นเองพี่หมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิงนะคะได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษหลังจากที่ไม่ได้ติดตามน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเหตุผลส่วนตัวต่างๆนานาของตนเองนั่นเองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะทางพี่หมอนอิงก็ได้มีการมาโพสต์หลังจากที่อุ๋งอิงน่ะ โพสต์ว่า go to ญี่ปุ่นค่ะน่าจะเดินทางไปที่กรุงเทพเพื่อที่จะไปรอขึ้นเครื่องในวันนี้นั่นเองทางพี่หมอนอิงก็ได้มีการไปโพสต์บอกว่าตื่นบ่ทันน้องจอยเอื่อยก็ได้กำลังใจอีหลาเด้อดีใจน้ำหนองหลายได้โกอินเตอร์ได้ไปเจอโลกกว้างนะคะได้ไปผจญภัย เรียนรู้สิ่งต่างๆเป็นห่วงไหมเป็นห่วงแต่ความจริงคือเราต้องยอมให้น้องได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยตนเองไม่ใช่จากคำสอนของเราอย่างเดียวการได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดทุกคนเป็นห่วงน้องได้แต่จะห้ามไม่ให้น้องเรียนรู้ไม่ได้ทุกคนต้องได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ลูกสาวกันนะคะรักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงทุกครอบครัวอุ๋งอิงด้วยนะคะเพื่อนมาสิค่ะพี่น้องก็คืออยากให้น้องไปเรียนรู้ด้วยตนเองบ้างนะคะเพราะว่าสำหรับหมอนอิงนะคะหรือว่าพี่หมอนอิงก็เป็นอีกผู้ปกครองหนึ่งคนนะคะเพราะอายุหลายกว่าอุ๋งอิงนะคะอายุหลายกว่าอุ๋งอิงเติบหนึ่งก็ได้สอนในหลายๆอย่างเพิ่นกลับไปพอโลกกว้างมาก่อนเพิ่นก็ได้มีเอาประสบการณ์ชีวิตมาสอนอุ๋งอิงเพราะอุ๋งอิงน่ะด้วยความที่ก่อนจะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งค่ะพี่น้องขึ้นเครื่องก็ยังบ่เคยขึ้นแต่กี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนก็ยังย่านอยู่นะคะกับเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะในมือนี้ก็เป็นการโกอินเตอร์นะคะไปสู่ญี่ปุ่นนะคะอาจจะยังบ่ถึงข้ามแบบทวีปแต่ก็ยังแบบไปต่างประเทศเป็นการเรียนรู้โลกใหม่ๆของน้องมื้อเช้านะคะมื้อวานนะคะเห็น ทางพ่อเอกแม่หน่อยก็แพ็คกระเป๋าก็มีทั้งมาม่าทั้งน้ำพริกทั้งอย่างนะคะให้น้องในกระเป๋าก็เอาไปเพราะว่าถ้าไปต่างประเทศอาหารการกินของเขาก็จะแตกต่างจากเราไปเยอะแยะมากและต่อมาทางพี่หมอนอิงนะคะครูหมอนอิงนั่นแหละก็ได้มีการออกมาบอกเหตุผลส่วนตัวที่ไม่ได้ไปกับน้องเพราะว่า เอฟ ซี บางคนตั้งคำถามค่ะพี่น้องทำไมไม่ไปดูแลน้องอย่างใกล้ชิดทำไมไม่ไปด้วยนี่กับน้องแบบเออไม่เป็นห่วงน้องหรออย่างนั้นอย่างนี้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะคะไปมันก็มีค่าใช้จ่ายเสียเวลานะคะเพราะว่าไปต่างประเทศต้องไปหลายวันวันที่สี่ถึงสิบเอ็ดเอานับนับให้เบิ่งเลยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปดมือเก้ามือเต็มๆค่ะพี่น้องที่ต้องไปอยู่นะคะแล้วหมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิงก็ได้มีการมาโพสต์บอกว่าเหตุผลส่วนตัวที่ไม่ได้ไปกับน้องมีทั้งหมดสามข้อค่ะข้อที่หนึ่งมันกระทันหันมากพี่หมอนอิงไม่ได้วางแผนชีวิตไว้เลยว่าจะไปต่างประเทศงบไม่ได้เตรียมไว้นะคะคุณวาสีงบเงินนั่นแหละค่ะพี่น้องสองพี่หมอนอิงยังไม่อ่ายังไม่เสร็จภารกิจที่ไทยที่เตรียมการไว้ก่อนแล้ววันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้มีภารกิจที่ประเทศไทยสามสำคัญมากๆพี่หมอนอิงไม่ค่อยสบายพี่ยังอยากจะอ่าก็คือพี่ยังอยากจะพร้อมกลับบ้านเสมอในช่วงนี้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะสิค่ะพ่อของพี่หมอนอิงนะไม่ค่อยสบายถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับพ่อก็สามารถกลับบ้านได้ในความที่แบบอยู่ในประเทศไทยนั่นเองค่ะไปต่างประเทศไปนอกประเทศแล้วค่ะสิกลับมากระทันหันมันก็ยากเติบนึงค่ะพี่น้องนั่งรถอ่านั่งเครื่องประมาณหกชั่วโมงมาฮอดกรุงเทพก็สินั่งจากกรุงเทพมาบ้านนะคะกับอีกเป็นเครื่องมือก็เสียเวลาไปอีกนะคะพี่น้องและพี่หมอนอิงขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอโทษน้องอุ๋งอิงขอโทษทุกๆท่านที่ไม่ได้ดูแลน้องให้ดีที่สุดอย่างที่พูดไว้เพิ่นมาจังซี่ค่ะพี่น้องก็คือถือเป็นการออกมาขอโทษด้วยนะคะเพราะบางคนนะไม่เข้าใจแต่มีแม่ๆหลายคนที่บอกว่าแม่เข้าใจลูกนะคะแล้วก็มีอ่าเป็นแม่นะคะแม่ของน้องอุ๋งอิงเองบอกว่าแม่อุ๋งอิงบอกว่าแม่เข้าใจลูกนะคะแล้วก็หมอนอิงก็ตอบว่าขอบคุณค่ะแม่แม่หน่อยเข้าใจลูกๆและให้กำลังใจลูกๆตลอดมาค่ะแม่หน่อยก็คือมาบอกว่าแม่เข้าใจขนาดแม่หน่อยเองก็ยังเข้าใจแม่หน่อยก็ไม่ได้เดินทางไปด้วยนะคะแม่หน่อยอาจจะอยู่บ้านเพราะว่าไปขึ้นเครื่องเห็นแค่พ่อเอกที่ติดตามไปด้วยนั่นเองค่ะอ่า เอฟ ซี ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าก็มีหลายๆคนดูแลอยู่ขอบคุณแม่เฟิร์นค่ะนะสิค่ะแม่เฟิร์นมาตอบคอมเมนต์นะคะสู้ๆรอบหน้าเข้าไปกับน้องก็ได้จ้าห่วงใยนะคะเข้าใจกันเป็นกำลังใจให้กันค่ะหมอนอิงเป็นกำลังใจ ส่วนมากได้แต่กำลังใจดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องอันนี้เข้าใจคุณครับ โอกาสหน้ายังมีมากๆสู้ๆนะคะ ก็คือน้องมีโอกาสที่จะไปโกอินเตอร์อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเพิ่งได้ข่าวมาว่าจะไปเป็นการแบบไปกระชั้นชิดค่ะพี่น้องไปกระทันหันบ่ได้แบบเตรียมตัวเตรียมการไว้ว่าจะเป็นงบต่างๆภารกิจในประเทศตรงประเทศไทยจนเหตุแบบไม่ได้ไปด้วยนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ก็เห็นแชร์โพสต์อยู่นะแชร์โพสต์ของทางพ่อเอกหนองคูเอกหนองคูได้มีการโพสต์บอกว่าพร้อมเดินทางแล้วหกชั่วโมงถึงโตเกียวนาริตะนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะพ่อเอกนะคะ ก็นั่งกับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ ก็ได้ขึ้นเครื่องนะคะหกชั่วโมงกับการเดินทาง ก็มีหลายๆคนแชร์ความห่วงใยออกไป แล้วก็มีทางพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจก็ได้โพสต์นะคะ คลิปที่ มีการลงจอดนะ เครื่องบินลงจอดอยู่ที่สนามบินนาริตะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง พี่หมอนอิงก็ได้แชร์ออกมาอยู่เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการเตรียมตัวเข้าที่พักแม่นุชอ่าแม่นุชเป็นคนโพสต์ ก็ได้มีการแชร์มาเช่นเดียวกัน ก็ติดตามอยู่ห่างๆนะคะ ถึงไม่ได้ไปด้วยก็เป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆสำหรับหมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิงนั่นเองค่ะจะได้กับฝากไว้น้ำค่ะพี่น้องสำหรับประเด็นนี้ก็ขอให้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทัวร์ญี่ปุ่นครั้งนี้ราบรื่นไปด้วยดีและก็ขอให้มีแต่ เอฟ ซี คนหักคนแพงนะคะ เอฟ ซี ถ่ายอยู่ญี่ปุ่นกันหลายหลายนะคะถ่ายอีหลาหน่อยอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาไปเยือนไปเหยียบที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะจะได้กระถาเบื้องอัปเดตนะคะจากพ่อโจซ้อนนุชหรือว่าจากพ่อเอกเองนะคะ จากหลายๆท่านที่ติดตามไปด้วยมีการอัพคลิปอัพรูปภาพอยู่เรื่อยๆตั้งแต่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิจนฮอดเขาที่พักค่ะพี่น้องเฮาคนไกลอยู่ไกลสามารถเข้าไปติดตามในตามเพจต่างๆนั่นเองค่ะ